Mari-P Channel
เบื่อไหมฟังเพลงดูวิดีโอหรือจะฟังนิยายเสียงต้องมากด skip ข้ามโฆษณา วันนี้ Mari-P Channel มี YouTube Premium ไม่ว่าจะดูคลิปฟังเพลงโหลดเก็บเอาไว้ ไม่มีโฆษณามากวนใจ และที่สำคัญสามารถดูคลิปแบบภาพคมชัด แบบ High Resolution ที่ YouTube Premium เท่านั้น โดยทีมงาน Mari-P ปลอดภัย ไร้กังวล ดูแลตลอดการใช้งาน add QR Code หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ วุ่นรักนักเย็บตอนที่ 43 ท้องแฝด หลายวันต่อมาดาลินิน การแข่งขันรอบแรกมาถึง 16 คนที่ถูกกรรมการคัดเลือก ต้องมารวมในห้องสตูดิโอเพื่อแข่งขันต่อหน้ากล้อง เพื่อที่จะออกอากาศผ่านทางช่องโทรทัศน์ แต่ละคนที่เข้ารอบมาก็คุ้นหน้าคุ้นตากันบ้าง ไม่คุ้นบ้าง อีนิน กูว่าแล้วว่ามึงจะต้องผ่านน่ะ เสียงแปดหลอดที่เข้ามากอดคอทักทายฉันทำให้ฉันต้องถอยห่างไม่ไหว อีจามใจ ตัวเหม็นหรือไงอาบน้ำหอมขนาดนี้ น้อยอีนี่ปากเสีย กูก็ฉีดเป็นปกติอย่ะว่าแต่แฟนมึงเป็นเจ้าของแบรนด์อะแบบเนี้ยมึงตัวเต็งปะเนี่ย ผลล็อกปะเนี่ยคำถามของจามใจทำให้ฉันต้องหลีตามอง แล้วนึกไปถึงคำพูดของท่านประธานที่บอกว่า ผู้อาจจะทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันชนะ มันจะต้องไม่เกิดขึ้น แพ้ก็คือต้องแพ้ ไม่มีขี้โกงอะไรทั้งนั้น จะบ้าเหรอกรรมการไม่ใช่แฟนฉัน แกดูเดทั้งคุณพระแพง ทั้งคุณเจ้าขา จะไปล็อกอะไรอ่ะ อุ๊ยตาย พวกทีมขี้แพ้ก็ผ่านแฮะ อ๋อ ต้องผ่านเข้ารอบสิ มีผัวเป็นคนจัดงานนี่ ถามจริง แกล่ามเขาไว้ด้วยอะไรอะเสือยังไงมันก็คือเสือ เบื่อเขาก็ไป วันนี้คู่มั่นเขามาด้วยนะ พวกที่แอบกินอย่างแกควรจะอยู่เงียบๆสิ อีเมียน้อย ประโยคที่แสนจะจี้ใจดำ มันทำเอาฉันสั่นละลิก กลัวเหรอ ไม่ สะเทือนใจอย่างนั้นเหรอ ไม่ อยากตบอีนี่ต่างหากเล่า <sighs> โดนเขาฟันแล้วทิ้ง แล้วฟาดงวงฟาดงาอยากลบปมด้อยในใจเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าคำว่าเมียน้อยมันคือคนที่มาทีหลังฉันเข้าใจได้ แต่จงจำไว้ฉันคือปัจจุบัน นอนด้วยกัน ใช้ชีวิตฉันผัวเมีย ทางนั้นอาจจะเป็นว่าที่คู่มั่นที่พ่อแม่หามา แต่ฉันคือคนที่เขารัก ที่แขวะฉันเพราะตัวเองจับเขาไว้ไม่อยู่ใช่ไหมล่ะ ขีดช้าให้มันน้อยๆหน่อยนะ เลิกใส่ใจชีวิตฉัน ไปสนใจการแข่งขันของตัวเองเถอะ ฉันไม่จำเป็นต้องให้ใครมาโกงให้หรอก ฉันจูงมือจามใจให้เดินหนียายเยลลี่มาเลย ได้ตอกหน้ายายนี่สะบ้างสะใจชะมัด เอ้ยอีนินเดี๋ยวนี้มึงพัฒนา ทำไมเดี๋ยวนี้กล้าตอกกลับมันแล้วอ่ะ ก็ที่นี่ไม่มีแฟนคลับมันไง เราไม่โดนลุมตีนแน่ ชนะให้ได้นะจามใจ ไม่ว่ามึงหรือกูจะแพ้ จะไม่มีการโกรธกันเข้าใจเปล่าแต่กูเวียนหัวน้ำหอมมึงมากเลยว่ะ ฉันเดินเบี่ยงเพื่อนสาวใกล้ไม่ได้ใกล้ไม่ได้เลยน้ำหอมยายเนี่ยทำให้ฉันมึนหัวจะอ้วกอย่างรุนแรงอะเฮ้ย ฉีดหรืออาบวะ อะไรของอีนี่หอมจะตายจมูกคนหรือหมาฮะยังกับคนท้อง หรือแกท้อง แต่ยังไม่ทันที่จะได้พูดอะไรสตาฟของงานก็นำฉลากมาให้ผู้เข้าแข่งขันจับหมายเลขซึ่งฉันได้เลข7จามใจได้12ส่วนเยลลี่ได้เลข6ซึ่งหมายเลขหมายถึงโต๊ะที่เราจะนั่งใช้ทำงานด้วยซึ่งโต๊ะของฉันกับเยลลี่มันติดกันเลยทำไมไม่เป็นคนอื่นวะ การเปิดรายการมาทำเอาทุกไฟส่องไปที่พิธีกรที่กำลังพูดเปิดรายการแล้วก็แนะนำคนที่จะมาดูการแข่งขันในวันนี้ด้วย แฟนฉันเอง <laughs> เราต้องทำเป็นไม่รู้จักกันในรายการเพื่อไม่ให้เป็นข้อครหาว่าฉันโกงการแข่งขันในขณะที่พิธีกรกำลังให้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนแนะนำตัวอาการแพ้ท้องมันก็ทำให้ฉันพยายามจะอดทนสู้กับความเวียนหัวโอ้ยน้ำหอมของอีจามใจ เล่นงานฉันแล้วแท้ๆเลย เบอร์6เยลลี่ยาลิสาราศีตอนนี้ได้เป็นดีไซเนอร์อยู่ที่มาโมเลตค่ะการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทำให้เราเก่งขึ้น คำแนะนำของเยลลี่ทำให้เสียงฮือฮาในห้องส่งดังขึ้นอยากชนะฉันให้เอาเสียชื่อเสียงสินะยีนี่มันสุดๆไปเลยอ่ะ เอ้ย เหม็นน้ำหอมเยลลี่นี่ด้วยอ่ะ เบอร์7ลินินลามิตาแพรพันธ์ฉันพยายามจะสูดอากาศหายใจ แนะนำตัวสั้นๆก็ทรมานจะแย่อยู่แล้ว สั้นๆแค่นี้เลยเหรอคะลินินอีกนิดสิคะพิธีกรพูดให้ฉันพูดเพิ่มแต่ฉันจะอ้วกไงจะให้พูดอะไรอ้วกใส่แม่งเลยดีไหม ไม่มีอะไรจะพูดค่ะถัดไปเลยค่ะเบอร์8เลย งั้นถัดไป หมายเลข8เลยนะจ๊ะ การแนะนำตัวดำเนินไปเรื่อยๆจนถึงคนที่16คนสุดท้ายถึงได้มีการคัดซีนฉันที่อดทนมานานต้องรีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำเพื่อล้วงคออ้วกทันทีไม่ไหวถ้ายังเก็บอ้วกเอาไว้แบบนี้โอ้ยคนที่ตายคือฉันฉันพยายามล้างหน้าล้างตาให้สดชื่น อะไรของเบอร์7อะตลกเนอะสงสัยจะท้องเสียว่ะ <laughs> เสียงคุยกันสนุกสนานขณะพักกองมันทำให้ฉันรู้สึกว่ามนุษย์ผู้หญิงเป็นอะไรที่สนใจเรื่องของคนอื่นเป็นอาจิน ส่วนตัวฉันจะอาเจียน นี่แกว่าคนไหนน่ากลัว เบอร์6ละมั้งนั่นน่ะดีไซเนอร์มือหนึ่งของมาโมเลตเลยนะ แม้ทุกคนก็เป็นดีไซเนอร์กันหมดนั่นแหละจากการแนะนำตัว ทุกคนมีแบรนด์ต้นสังกัดกันหมดอย่ะ จะมีก็แค่แต่แบรนด์อาวที่ไม่ส่งคุณพัชชาเข้ามาแข่งอาจจะเพราะว่าเธอท้องด้วยเหรอมั้งดีเนอะผัวเขาก็ล้อเหรอ เบอร์7ไงแกพวกว่างงานน่ะแน่นอนเลยไม่กล้าแนะนำตัวคงจะฟุกได้เข้ามา ฉันฟังไม่ไหวเลยเปิดประตูออกจากห้องน้ำพวกปากไม่มีหูลูดเพียงแค่ยายขี้เมาพวกนี้เห็นฉันก็เงียบเหมือนดอกพิกุลจะร่วงออกจากปากก้มหน้าก้มตา ไม่ได้รักสงบนะคะ ฉันเข้าใจคำนี้ของแฟนฉันแล้วสิ คนยิ่งหงุดหงิดหงุดหงิดเดี๋ยวปั๊ดตบปากแตกเลย นินทาทำลายสมาธิคนกำลังอ้วกอยู่ได้อ้วกไม่ออกเลยเนี่ย ฉันเดินออกมาสตาฟก็จัดแสงเสร็จเรียบร้อยเตรียมถ่ายทำต่อแต่พี่รันกลับวิ่งเอากล่องผลไม้มาให้ฉันน้องนินต้องกินเข้าไปนะคะคุณนายบอกว่าให้เอามาให้แอปเปิลเขียวค่ะกินเข้าไปมันจะเปรี้ยวๆแก้ผะอืดผะอมได้ค่ะ คุณนายรู้แล้วเหรอคะ โอ้ยท่านประธานรู้ไม่มีอะไรที่คุณนายจะไม่รู้ไหวไหมคะอัดเข้าไปอย่าให้ท้องว่างนะคะเมื่อกี้จะอ้วกใช่ไหมถ้าท้องว่างจะดีขึ้นนะคะ พี่รันรีบป้อนแอปเปิลให้ฉันเออจนแทบเคี้ยวไม่ทันโอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนโอ้เป็นปากแล้วนี่ พี่ภูขากาแฟค่ะในรายการเมื่อกี้พี่ภูเท่มากเลยนะคะ คุณหนูเมที่วิ่งเข้ามาหาภูกอดแขนทำเหมือนตัวเองเป็นเจ้าของหล่อนนะคนที่แค่จะมั่นยังไม่ได้มั่นสักหน่อยแต่เขาขอฉันแต่งงานแล้วยะเฮ้ยหงุดหงิดหงุดหงิดจนปากกระตุกเลยเนี่ย แล้วพี่รันจะเลิกป้อนได้เมื่อไหร่อ่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะฉันมองหน้าภูที่กำลังส่งสายตามองฉันเช่นกันฉันส่งสายตาแล้วชี้นิ้วไปที่แขนที่แฟนฉันยอมให้คนอื่นเกาะจนแฟนฉันต้องรีบดึงแขนออกจากมือของคุณหนูเมทันทีดีมาก อย่าให้ฉันต้องโมโหนะ คุณภูพยายามถามหลายทีแล้วนะคะว่าน้องนินเป็นอะไรกันแน่เมื่อกี้เขาก็ห่วงมากพี่ไม่รู้จะปิดให้ได้นานแค่ไหนนะคะ คุณนายเองก็กดดันพี่มากบอกว่าถ้าคุณภูรู้ต้องล่มงานนี้เป็นแน่เลยล่ะค่ะ พี่รันทำหน้าลำบากใจแบบสุดๆฉันเองก็สงสารไม่อยากให้พี่รันต้องมารับอะไรแบบนี้เลย ค่ะฉันเข้าใจแล้วค่ะจบงานนี้เมื่อไหร่จะบอกทันทีเลย เข้าใจแล้วล่ะค่ะตอนเนี้ยกินอีกค่ะแก้วมังกรกินเข้าไปท้องว่างจะไม่มีแรงนะคะ ขอมะม่วงดีกว่าค่ะเปรี้ยวปาก <laughs> ฉันหยิบมะม่วงที่ปอกมาแล้วอย่างดีเข้าปากสวรรค์ของอีนินแต่ฉันได้กินของเปรี้ยวไม่จุใจสตาฟก็มาเรียกให้ไปเข้าฉากแล้ว แล้วการถ่ายทำการแข่งขันก็เริ่มขึ้น กติการอบแรกคือต้องตัดชุดแฟชั่นแฟชั่นที่มีกลิ่นอายของอาว มันยากตรงที่จะตีความอาวให้ได้ภายใน3 ชั่วโมงผู้เคยพูดว่าอาวคือเสื้อผ้า ที่ตัดเย็บออกมาเพื่อเด็กผู้หญิงเสื้อผ้าที่เด็กผู้หญิงอยากใส่ครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าฉันตัดเย็บชุดให้หลานฉันฉันจะตัดชุดไหนดีนะโอ้ยเวลาแค่3 ชั่วโมงเองดีนะงานแต่งงานของคุณพัชชาทำให้ฉันรับแรงกดดันนี้ได้ อะไรยะแค่นี้ก็คิดไม่ออกแล้วเหรอคำถามของโต๊ะข้างเคียงทำให้ฉันหันไปฉีกยิ้มและขยับปากเบาๆว่าเสือก ฉันจัดการร่างชุดกระโปรงที่ฉันอยากจะเห็นหลานตัวเองใส่ชุดที่ทำเพื่อคนอื่นไม่ได้ทำเพื่อตัวเองสินะ ฉันร่างเป็นชุดเสื้อเข้าเซ็ตกับกระโปรงโดยเลือกลายสก๊อตที่ทำให้รู้สึกถึงความสดใสของเด็กผู้หญิงเน้นระบายให้มีกลิ่นอายของความเป็นอาว แต่ชุดของเยลลี่เป็นชุดเดรสที่โตกว่าฉันมากมีความเน้นโชว์เนินอก แต่ถามถึงความน่ารักมันก็น่ารักแหละแต่ไม่น่าจะ เด็กใส่ได้เหรอ การที่เยลลี่ได้ทำงานจริง มันทำให้เธอเก่งและคิดอะไรได้เร็วกว่าฉันมาก ฉันร่างชุดเสร็จเธอก็เริ่มวัดตัวตัดผ้าแล้ว เมื่อเธอเห็นว่าเธอนำฉันไปไกล skill ที่เก่งกว่าการทำงาน มันก็สาดมาใส่ฉัน คือ skill ปากไง ช้าจังเลยนะ เมื่อก่อนเก่งกว่านี้ปะ หรือที่ไม่พัฒนาเพราะเอาเวลาไป ทำอย่างอื่น เกลียดปากยีนี่จังเลย อยากถอดรองเท้าออกมาแล้วตีปากยีนี่ให้เงียบ ฉันทำงานของตัวเองต่อ ฉันยอมรับว่าที่ผ่านมาฉันฟังยีนี่พูดมาก ฉันขาดความมั่นใจ เดี๋ยวยีนี่กับฉันต้องเจอกันสักหน่อยแล้ว เอ้ย ทำไมเดี๋ยวนี้ฉันนักเลงจังวะ ที่ผ่านมาก็ไม่ใช่คนแบบนี้สักหน่อยการที่ฉันต้องทำงานแข่งกับเวลาทำให้ฉันต้องเลิกสนใจคนข้างๆ ที่กำลังถากถางฉันมากกว่าการทำงาน ปากที่แขวะฉันไม่หยุด มันกำลังทำให้ฉันมีอารมณ์โมโหมากกว่าสมาธิ คุณเยลลี่คะ คอนเซปต์ของงานคืออะไร คุณนายที่ทำหน้าที่กรรมการเดินเข้าไปพร้อมกับพิธีกร และถามถึงคอนเซปต์ของงานเยลลี่ ชุดที่เหมาะกับสาวหวานใส่ไปได้ทุกที่ ทุกโอกาสออกงานได้ ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ประมาณนั้นละมั้งคะ โอ้ ออกมาแล้ว เยลลี่เสียงแปดเฮ้ย แล้วคุณลินินล่ะคะ คอนเซปต์งานคืออะไร ชุดที่เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งอยากใส่สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ <laughs> อย่างนั้นน่ะเหรอ แล้วชุดนี้ใครจะใส่ เธอเองเหรอ คุณนายถามถึงชุดที่ฉันร่างขึ้นมา <laughs> ฉันใส่ได้นะคะ แต่ชุดนี้ฉันคิดว่าถ้าหลานฉันเป็นคนใส่ ถ้าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้ใส่มัน มันจะต้องสดใสเอาไว้ก่อนนะคะ ฉันตอบคุณนายด้วยรอยยิ้ม แต่ได้เพียงแค่พยักหน้าน้อยๆจากคุณนายเท่านั้น ไปที่ผู้แข่งขันคนต่อไปดีกว่าค่ะ กล้องแพนมาที่แบบสเก็ตของฉัน และงานของฉันก็เริ่มขึ้นโครงชุดเรียบร้อย มีเวลาอีก1 ชั่วโมงที่จะตัดเย็บและเก็บรายละเอียด แต่งานของเยลลี่เกือบจะเสร็จอยู่แล้ว ยีนี่มารีบอะไรขนาดนั้น และแล้วเสียงเวลาของฉันมันก็เริ่มดังขึ้น ดังคลืด คราดในท้อง มันบอกถึงผลไม้ที่ย่อยจนหมดไปแล้ว ความหิวมันทำให้ฉันเริ่มเวียนหัวอีกแล้ว แม่งเอ้ย จะมาเวียนหัวอะไรตอนนี้ ฉันต้องกัดฟันเอาไว้ ไม่คุยกับใครเลย เพราะอ้วกจะพุ่งออกมา เหลือเวลา 20 นาทีแล้วนะคะ เสียงที่ขานเวลาบอกทำให้ฉันต้องรีบเร่งมือปักหัวใจเล็กๆ ที่ปกคอเสื้อที่แต่งระบายเล็กๆล้อมรอบ เร่งมือหน่อยลินินเร่งมือหน่อย ฉันเร่งจนเข็มจิ้มนิ้วอย่างแรง โอ๊ย เพียงแค่ฉันร้องโอ๊ย อีกคนข้างๆก็ด่าฉันสำออย แล้วหยีนี่มันทำไมมันถึงได้เกลียดฉันนักหนาอ๋อ มันเป็นกิ๊กแฟนเก่าฉัน เฮ้ย ฉันก็เกลียดปากมันไง เฮ้ย นี่หล่อนเป็นอะไรอ่ะ เข็มจิ้มนิ้วหน้าซีดเลยเหรอเป็นโรคอะไรปะเนี่ย โรคติดต่อปะเนี่ย เยลลี่พยายามพูดเสียงเบาๆคุยกับฉัน แต่ตอนนี้ฉันไม่มีอารมณ์ที่จะตอบเลย ตัวมันเย็นชาวาบไปหมดแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวนะ มือได้โปรดอย่าสั่น อย่าสั่น เสร็จแล้ว หมดเวลาค่ะ ฉันทิ้งตัวนั่งลงบนเก้าอี้เล็กๆข้างโต๊ะประจำของผู้เข้าแข่งขันมันไม่ไหวแล้วฉันพยายามฝืนทนแข่งกับความเย็นของแขนและขาเสียงคำตัดสินมันเบาบางสำหรับฉันมันเบาจนแทบไม่ได้ยินเพราะตอนนี้ฉันได้ยินแต่เสียง วิ่ง อยู่ในหู เบอร์1 4 6 7 10 11 12 15ผ่านเข้ารอบค่ะดีใจด้วยนะคะ ฉันที่กำลังก้าวเท้าเดินออกไปมันเย็นชาวาบและนั่น คือภาพสุดท้ายที่ฉันจำได้ ด้านภูมา ลินินผมที่กำลังจะวิ่งไปรับร่างที่จู่ๆก็ล้มกลางการถ่ายรายการ แต่กลับโดนแขนเล็กๆของเมย์เกาะเอาไว้ผมเลยส่งสายตาให้ไอ้สองไปจัดการแทนเธอเป็นอะไรกันแน่ ผมมองสองที่อุ้มร่างบางของเมียผมออกมาใจผมอยากจะพังการแข่งขันนี้แม่งเลยไงเป็นไงบ้างเป็นลมเลยเหรอ ม้าผมรีบวิ่งมาดูคนที่ตอนนี้หน้าซีดเผือดจนหมดสติไปแล้วเป็นอะไรกันแน่ ลานเอานินไปโรงพยาบาลเลยคำสั่งของผมนั้นถูกม้าเบรกเอาไว้ เธอป่วยเหรอคะคุณม้าเมย์ถามขึ้นมาม้าผมก็น่ารักตอบเธอด้วยรอยยิ้ม จ้ะ เธออาจจะไม่ค่อยสบายน่ะ สองรันเอาเธอไปพักที่ห้องรับรองก่อนนะจบรายการฉันจะตามไป เธอควรไปโรงพยาบาลนะม้าผมค้านเพราะเมียผมไม่แข็งแรงแบบนี้มาหลายวันแล้วไม่ใช่แค่วันนี้คุณม้าจะไม่พาเธอไปโรงพยาบาลหรือคะอาจจะเป็นอันตรายน้องเมย์พยายามช่วยผมพูดแต่ม้าผมก็ไม่ยอมให้ลิ้นไปโรงพยาบาลอยู่ดี แกควรจะดูแลคู่มั่นแกไม่ใช่คนอื่น ทำในสิ่งที่ควรทำเถอะภูมา ประโยคที่ผมไม่คิดว่าจะออกมาจากปากของม้ามันทำให้ผมหงุดหงิดหงุดหงิดมากมากถึงมากที่สุด เว้ยนี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ยไปค่ะทุกคนไปถ่ายทำต่อกันเถอะไม่ได้ airtime ก็ไม่เป็นไร ม้าผมจะตัด airtime ของลินินออกเลยเหรอ นี่เป็นคำสั่งป้าด้วยหรือเปล่าผมมองหน้าน้องเมย์ที่ตอนนี้ยิ้มให้ผมจนตาปิด วันนี้ทุกอย่างมันชัดเจนจนน่าหงุดหงิดเพราะม้าแสดงออกชัดเจนว่าอยู่ข้างเมย์ทำไม เมื่อการถ่ายทำเสร็จสิ้นผมก็รีบมาที่ห้องรับรองแต่สองรันรินินไม่มีใครอยู่แล้วทุกคนกำลังปิดบังอะไรผมอยู่กันแน่แล้วนี่เมย์จะตามผมไปถึงไหน พี่ภูคะเราไปกินข้าวกันก่อนกลับดีไหมคะ รอยยิ้มหวานของเธอมันกำลังทำเอาผมรู้สึกแย่แย่ที่ผมตอบรับความรู้สึกของเธอไม่ได้แย่ที่ตอนนี้ผมมารู้สึกกับผู้หญิงคนอื่น แล้วตอนนี้ผมกำลังเป็นห่วงผู้หญิงอีกคนแทบบ้า เมย์พี่ห่วงลินิน แต่เมย์เป็นคู่มั่นนะ เมย์ต้องใจกว้างแค่ไหนคะเอาไหมคะเราแต่งงานกันพี่จะมีผู้หญิงคนนั้นก็ได้ รอยยิ้มที่ยิ้มมาตลอดตอนนี้ไม่มีรอยยิ้มอีกแล้ว ผมมันเลวเองจริงๆผมไม่ได้อยากจะทำร้ายเธอแบบนี้เลย เมย์พี่ควรจะพูดมันมาตั้งนานแล้วพี่มัวแต่รักษาน้ำใจของเมย์จนปล่อยให้มันยืดเยื้อ พี่เข้าใจว่าพี่มันเลวมากความสัมพันธ์ของเราไม่เคยเกิดขึ้นจริงพี่หลอกฟันเมย์เพราะว่าพี่โกรธที่โดนจับคู่พี่อยากเอาชนะไอ้แชมป์ พี่บอกว่าพี่กำลังจีบเมย์ พี่เลวเองพี่ไม่ได้จีบ พี่กะจะทิ้งจริงๆพี่ขอโทษนะ หลอกฟันเหรอ พูดออกมาได้ยังไง พี่พูดออกมาได้ยังไงอะ แม่รักพี่ รักด้วยใจจริงๆ พี่ทำแบบนี้ได้ยังไง พี่ทำแบบนี้กับเมย์ได้ยังไงอะหลังจากที่ตบผมจนหน้าสั่นมือเล็กๆของเมย์ก็กระชากเข้าที่คอเสื้อของผมอย่างแรง ขอโทษนะ ขอโทษจริงๆ ก่อนหน้านี้พี่ไม่เข้าใจคำว่ารักด้วยซ้ำจนเจอผู้หญิงคนนั้นลินิน พี่ขอโทษจริงๆพี่รักผู้หญิงคนนั้นพี่จะแต่งงานกับเขาไม่ใช่เมย์ ทำไมพี่ถึงใจร้ายแบบนี้ เมย์ทำตัวไม่ดีตรงไหนอะ ไม่ใช่ไม่ดีแต่แค่ไม่ใช่ไปเถอะพี่จะไปส่งที่บ้าน ไม่ต้อง เมย์ทำใจมาสักพักแล้ว เมย์ร้องไห้มาครึ่งปีแล้ว เฝ้ารอพี่มาครึ่งปี แต่วันนี้ พี่บอกว่าไม่ต้องการเมย์ ได้สิ ได้ ไม่ต้องการก็ไม่ต้องการ เมย์ขอตัวค่ะ ขอให้มีความสุข กับผู้หญิงคนนั้น นะคะ เมย์ปาดน้ำตาแล้วก็เดินหันหลังจากไปผมควรทำแบบนี้มาตั้งนานแล้ว ผมไม่ควรปล่อยให้มันยืดเยื้อมาถึงขนาดนี้ เมย์พี่ไปส่งนะ ไม่ต้อง อีกด้าน ยินดีด้วยนะคะคุณนายปลอดภัยทั้งสามค่ะ ทั้งสามคนเลย ประโยคชวนตกใจของคุณหมอทำให้เจ้าขาและลันตกใจ คุณหมอบอกว่าลูกสะใภ้ฉันท้องแฝดหรือคะ ใช่ค่ะท้องแฝด คุณย่าดูนี่นะคะมีถุงน้ำคร่ำ2ถุงค่ะแล้วนี่ก็เจ้าตัวเล็กมีหัวใจเล็กๆแล้วตัวเล็กกำลังจะมีมือและขาแล้วนะคะต้องให้คุณแม่พักผ่อนเยอะๆนะฮอร์โมนที่สูงขึ้นมากกว่าปกติจะทำให้คุณแม่หน้ามืดบ่อยๆมีอาการอารมณ์สวิงและแพ้ท้องมากขึ้นพยายามอย่าให้ท้องว่างนะคะ คุณหมอคุยกับลินินที่ยังมองภาพจากจออัลตราซาวด์อย่างใจจดใจจ่อ สองคนเลยเหรอ โหยเก่งเกินไปแล้วตอนนี้ฉันยังแข่งขันอยู่ได้ใช่ไหมคะ ได้ค่ะแต่ระวังหน่อยเท่านั้นเองค่ะครรภ์แฝดคือครรภ์พิษนะคะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดอย่าให้ท้องว่างและพักผ่อนให้เพียงพอการแข่งขันที่ไม่ได้วิ่งหรือยกของหนักสบายมากค่ะ คุณหมอสาวส่งยิ้มให้ลินินที่ตอนนี้ยังมองจออัลตราซาวด์อยู่เลย ค่ะฉันทราบแล้วล่ะค่ะฉันจะดูแลเธอให้เป็นอย่างดีเลย ค่ะดีค่ะ ถ้าอย่างนั้นหมอให้สมุดฝากครรภ์แล้วก็วิตามินรวมให้คุณแม่นะคะ เชิญคุณแม่และญาติไปรอรับยาได้เลยค่ะ เจ้าขาพาลินินออกมารอหน้าห้องตรวจเพื่อรอรับยา บริการนับสิบ ก็นั่งรออยู่หน้าห้องตรวจเรียงรายกันอย่างเรียบร้อย ลัน งานนี้อย่าเพิ่งให้ภูรู้นะ คนอย่างมันถ้าประสาทแดกมากๆ มันล่มงานได้ทุกเมื่อเลยนะ ค่ะ รันเข้าใจแล้วค่ะ คุณนายจะทำยังไงต่อคะ เสือไม่ได้บอกอะไร บอกแค่ว่าถ้าเมย์อยู่ข้างภูยายหนูจะปลอดภัย ตอนเนี้ยคงไปส่งหนูเมย์ที่บ้าน น่าจะปลอดภัยไปอีกระยะ เจ้าขาถอดถอนหายใจออกมา ก่อนจะมองหน้าลินินแล้วยิ้มออกมาด้วย คุณนายมีหลานทีเดียว2 คนเลยล่ะค่ะ คุณภูเนี่ยเก่งใช้ได้เลยนะคะ ใครบอกกันยะ 3 คนต่างหากแล้ว ตอนนี้ผิงก็ท้องอยู่นะ จะมีใครโชคดีไปกว่าฉันอีก ว่าแต่สองนั่นน่ะแฟนเหรอ สายยังไม่รู้ใช่ไหม ท้องอีกคนสิ ฉันจะได้มีหลาน4 คนไปเลย เจ้าขามองรันด้วยรอยยิ้มจนหญิงสาวมีท่าทีเขินอาย ม้วนเป็นเลข8รันไม่ได้ท้องค่ะ คุณนายฝันสลายแล้วล่ะค่ะ เรากลับกันเลยไหมคะ รันจะได้ไปส่งน้องนินที่คอนโดด้วย เอายังไงดีนะ คิดไม่ออกเลย ทางนั้นน่าจะสงสัยแล้วว่านินท้องนะ เพราะก่อนหน้าที่คนของเสือจะไปถามเภสัชว่าหนูนินไปซื้ออะไร ก็มีคนไปถามมาก่อนแล้ว ฉันไม่รู้ว่าพวกไหน แต่ถ้าเสือบอกให้อยู่ใกล้หนูเม ฉันเดาว่า พวกมนพแน่ น่าเบื่อจริงๆเลย พวกชื่อโหล ลินินไม่เข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้เท่าไหร่นัก สิ่งที่เธอรู้ได้คือเธออยากนอนเหลือเกิน และหิวจนแทบจะกินช้างได้ทั้งตัว เธอได้แต่แอบย่องไปที่ตู้กดน้ำในตอนที่เจ้าขาและลันคุยกันอยู่ คุณจะดื่มอะไรครับ ให้ผมกดให้นะ หนึ่งในบอดี้การ์ดเสนอจะกดน้ำให้เธอ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีอะไรที่ฉันอยากกินเลย พอดีฉันอยากดื่มนมให้รองท้องนะคะ ผมเห็นว่าตู้ทางนั้นมีด้วยนะครับ ลองไปดูไหมครับ บอดี้การ์ดคนนั้นพยายามจะลากแขนของลินิน ให้เดินไปที่ที่เขาบอกว่ามีตู้กดอัตโนมัติอีกอัน ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ ลินินยังไม่ทันที่จะพูดจบประโยคดี คนที่เธอไม่คิดว่าจะมาก็โผล่เข้ามา แล้วเข้ามาดึงกระชากแขนของลินินเอาไว้ อาการอ่อนแรงทำให้ร่างบางของหญิงสาว แทบจะล้มลงไปกับพื้น ไอ้แสง มึงจะเอาเมียกูไปไหน คือ คุณเขาหิวนะครับ แสงรีบปล่อยมือของลินินทันที ไม่ได้นะคะ ทำแบบนี้คุณแม่และเด็กอาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ พยาบาลที่นำสมุดฝากครรภ์และภาพอัลตราซาวด์มาให้ลินินร้องห้ามคนทั้งคู่ที่เกือบจะทำลินินล้มลงไปกับพื้นอยู่แล้ว อะไรนะครับ คุณบอกว่ายังไงนะ ภูหันไปถามกับพยาบาล พี่รันค่ะ พี่รันท้อง แต่ยังไม่ทันที่หญิงสาวจะปฏิเสธ ภูมาก็เปิดสมุดฝากครรภ์ที่มีชื่อละมิตา โชหลาอยู่บนสมุดฝากครรภ์สีชมพู นินท้องเหรอ ท้องแล้วทำไมไม่บอก ก็ว่าอยู่ทำไมช่วงนี้อ่อนแอจังเลย ในที่สุดเขาก็มาแล้ว เก่งมากเลย เฮ้ย รักตายเลยแบบเนี้ย ดีใจอะกลับบ้านเถอะนะ ผู้อยากได้ยิน ให้นินเล่าให้ฟัง ไหนไหนไปคุยอะไรกับหมอมาบ้างอะดีใจจังเลยอะ อาการดีใจของภูมาทำให้คนเป็นแม่อย่างเจ้าขาเกิดอาการหนักใจ กลางดึกคืนนั้นเอง รู้มานานแล้วใช่ไหมรัน เสียงที่ราบเรียบไม่เหลือเค้าโครงของคนที่อบอุ่น เหมือนตอนเมื่อหัวค่ำอีกแล้ว มีเพียงความเย็นชาให้กับลูกน้องที่เขาไว้ใจแต่ปิดบัง น้องนินแจ้งว่าอยากจะบอกเองนะคะ คุณภูรันกลัวหมดแล้วนะ สองเองที่ไม่เคยเห็นมุมนี้ของภูมาก็ออกตัวช่วยรันที่นั่งคุกเข่ากับความผิดที่เธอไม่ได้ทำ หุบปาก คำตะคอกเบาๆทำให้สองต้องเงียบด้วยความไม่พอใจ แล้วดึงให้รันลุกขึ้นมาจากพื้น แต่รันกลับทิ้งตัวนั่งอยู่ที่เดิม ซึ่งสองเองไม่เข้าใจว่าทำไม คุณภูคะ คุณภูฟังรันก่อน ฟังอยู่ ฉันฟังอยู่ มีอะไรที่ฉันต้องรู้อีกไหม ฉันไว้ใจเธอนะรัน ถ้าฉันมาไม่ทัน ไอ้แสงมันเอาตัวนินไปแล้ว มีอะไรที่ฉันต้องรู้อีกไหม ป้าฉันไม่ใช่แค่ติดธุระแล้วโยนตำแหน่งกรรมการมาให้ฉันใช่ไหม ภูมาตะคอกใส่รันเสียงดัง ท่านประธานไปฮ่องกงค่ะ แล้วมีแผนว่าจะอยู่ยาว มันกระทันหันค่ะ ไม่มีใครทราบมาก่อน ท่านประธานฝากให้คุณนายดูแล ลูกและหลานค่ะ คุณนายเองก็เพิ่งจะรู้ว่าน้องนินท้อง อย่าโกรธคุณนายเลยนะคะ ทำไมทุกคนชอบคิดว่าฉันเป็นเด็ก ไม่มีใครบอกอะไรฉันเลย แล้วจะช่วยแก้ปัญหายังไง ทำไมม้าไม่ยอมบอกว่าป้าไปฮ่องกง ทำไมถึงไม่มีใครเปิดปากพูดอะไร สองไปเอาเบอร์ตะเกียงวิเศษของม้ามา ชิ ตอนแรกก็นึกว่าป้าจะจัดการเอง ถ้าป้าจะทิ้งไปแบบนี้ ฉันจะรีบจบเรื่องนี้ แล้วตามไปช่วยเสือแก่ที่ฮ่องกง โปรดติดตามตอนต่อไป เอาแล้วมาแล้วค่ะ part ภูมาเอาจริง แต่พี่ภูจะเอาจริงแบบนี้ได้อีกนานแค่ไหนนะ หลังจากนี้จะเห็นมุมนี้ของพี่ภูเรื่อยๆนะคะ คนที่เก็บซ่อนทุกอย่างเอาไว้ข้างใน พี่ภูจะจัดการกับเรื่องนี้ได้ยังไง คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับตอนนี้บ้างคะ ลองเม้นคุยกับแอดหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆผมพลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นิยายเสียงเนื้อหาแน่นไม่มีตัดออก by Mari-P Channel สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่ MEB Book Market หรือจะฟังกันแบบฟรีๆ ได้ที่ Mari-P Channel ไปฟังกันเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยล่ะ